สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ค่ะสิริก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะ จากที่ไปช็อปที่ Ullared มานะคะว่า ได้อะไรมาบ้าง ให้ดูบิลก่อน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของดิฉันคนเดียว มีเพื่อนฝากซื้อเสื้อด้วยนะคะ ก็ช็อปหมดไปประมาณ 3,444 โครนนะคะ ก็ประมาณ 10,000 อะ 10,000 บาทไทย ช็อปอะไรนักหนานะคะ คือแบบ 10,000 บาทไทยช็อปอะไรนักหนานะคะทุกคน มาดูค่ะ อันแรก <laughs> ได้ไข่มาทุกคนคือ Ullared นี่เขาเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้า ชุดกีฬาอุปกรณ์ก่อไม่ใช่อุปกรณ์พวกช่าง อุปกรณ์ออกกำลังกายคือรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่เดียว ของเล่นเด็กของแต่งบ้านโคมไฟเฟอร์นิเจอร์คือแบบสารพัดเครื่องครัวคือแบบมีทุกสิ่งให้เลือกเลยอยู่ในที่นี้ที่เดียวแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของสวีเดนนะคะเพื่อนๆพอตอนแรกเราก็ไปเดินช็อปก็จะไปโซนแบบพวกเครื่องสำอางของใช้เสื้อผ้า พอตอนจะออกมาจ่ายตังค์มันก็จะเป็นโซนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออาหารซื้อข้าวซื้อกับข้าวซื้อนู่นนี่นั่นก็มาเจอไข่ค่ะไซส์ L ราคาอยู่ที่33 โครนนะคะคือแบบ เฮ้ยราคาได้ถูกนะคะตกฟองละ 1.7 โครน จัดมาเลยจ้ะ2แผง มาอันต่อไป ก่อนที่จะเปิดดูในถุงถังขยะนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่69 โครน ก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพง แต่ว่าพอดีอยากจะมีถังขยะไว้ในห้องนอนตรงโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้านะคะก็เลยแบบ ซื้อมาดีกว่าอะไร มาเรามาดูถุงกัน คือเยอะแยะมาก กางเกงยีนค่ะตัวนี้เป็นแบบว่าสีดำฟอกๆหน่อยแล้วก็ ขาดๆหน่อยตรงนี้แบบ แฟชั่นนิดนึง ไม่ได้เดฟมากนะคะก็ไม่ได้แบบเป็น skinny มากเดฟหน่อยๆนะคะผ้าหนาๆกะว่าจะมาเอามาใส่แบบไปทำงานใส่หน้าหนาวเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า มันจะอุ่นไหมนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่219 โครนนะคะเพื่อนๆ คือราคาดีต่อมาค่ะ เคสมือถือนะคะแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของสวีเดนนะคะ Idea of Sweden ก็คือให้เพื่อนดูลายนี้ ราคาอยู่ โอฟิฟาน ของปลอมป่ะเนี่ยทำไมหลุด นะคะนี่ ลายนี้นะคะราคาอยู่ที่129หรือ149จำไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนราคา129โครนนะคะจริงๆแล้วเห็นที่ขายตามแบบ มีเดียมาร์เก็ตขายตามแบบ ร้านที่ขายอุปกรณ์มือถือเนี่ย ราคาเขาจะสูงกว่านี้คือ299 399อะไรประมาณเนี้ยคือแพงลายหินอ่อนอะไรประมาณเนี้ย ดูแบบ luxury <laughs> เยอะเยอะ ต่อไปค่ะฟิล์มนะคะฟิล์มกันรอยของ iPhone นะคะคือเป็นคนที่ใช้ฟิล์มเปลืองมากเปลี่ยนฟิล์มปุ๊บไม่ทันไรแตก ทำร่วงทำตกแตกร้าวฟิล์มมือถือร้าวแตกกระจายไปนะคะ ก็เลยซื้อมา3 อัน ก็เลยซื้อมาตุนไว้เลยเพราะว่าตัวหน้าเต็มเนี่ย99โครน ตัวหน้าไม่เต็มนี้59โครนคือราคาได้ ราคาถูกถ้าซื้อจริงๆที่มีเดียมาร์เก็ตก็จะอยู่ที่299 279คือราคาก็แพงอยู่นะแต่อันนี้คือแบบถูก ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่สำลีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะให้ดู เป็นแบบใสแบบนี้เอาสำลีใส่ลงไปนะคะ เป็นแบบว่าตกแต่งโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยราคาอยู่ที่19ถ้าจำไม่ผิดนะ เราไม่รู้มันชื่ออะไร ไม่เกิน39โครนตัวนี้ คือเห็นขายที่โอเลนหรือว่าร้านอื่นราคานี่อยู่ที่ประมาณ79 89โครนนะคะ ราคาประมาณนั้นอะแต่นี่คือแบบถูกและดี อันนี้ค่ะถุงมือไว้ใส่หน้าหนาวอุ่นข้างในเขาจะเป็นแบบ เนี้ยขนเป็นขนแกะเหรอเนี่ยแบบเนี้ย คือลองแล้วคืออุ่นอะอุ่นดีนะคะต่อมา อันนี้เสื้อ คืออันนี้ไม่ใช่ของเราเพื่อนฝากซื้อ นะคะเพื่อนที่ทำงานฝากซื้อมา4ตัว ตัวแชมเปี้ยนเนี่ย3ตัวเนี่ย ตัวละ84โครนส่วนพูม่าตัวนี้ก็129ถ้าซื้อตาม สเตเดียมหรือว่าร้านที่แบบว่าขายเสื้อกีฬาก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณที่199นะคะ ถ้าจำไม่ผิด จะประมาณอันนี้ก็กล่องไว้ใส่สำหรับเมคอัพ เอาไว้ใส่เมคอัพใส่ เครื่องสำอางใส่อะไรจิปาถะเกี่ยวกับแต่งหน้านะคะทุกคนนี่ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่39โครนอุ้ยราคาดีดีมาก คลิปนี้อาจจะยาว แล้วก็ <laughs> กางเกงในไม่โชว์ได้ไหมอ่ะแต่กางเกงในคือถูกตัวละ20โคน เหมือนบ้านเราเลยซื้อกางเกงในตัวละ20 35อะไรเงี้ย มันจะโดน YouTube แบนไหม <laughs> ถ้าจะให้ดู ขอไม่เอาให้ดูแล้วกันนะคะก็ได้มา หลายตัวเหมือนกัน อ่ะต่อ อันนี้เป็น Eye Remover 19 โคนป๊าดบ่ะ ซื้อมาลองนะคะเป็นลองมารีวิวเพื่อนดูว่ามันเป็นยังไงถ้ามันใช้ดีนะคะก็ได้มา2อันนะคะ อันนี้น่าจะ29อันนี้19นี่แหละก็เลยซื้อมาลอง2สูตรไม่รู้เป็นยังไง Vinterjacka คือว่าเสื้อกันหนาวแบบ คล้ายๆโค้ทอะยาวแต่ไม่ใช่เป็นผ้าวูไม่ใช่เป็นผ้าอะไร คือแบบ ลองแล้วรู้สึกว่ามันชอบคือ มันเบาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองใส่เพื่อนๆดู ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลองให้เพื่อนๆดูเลย คือแบบว่า ผ้าเขาเบาอะค่ะ ผ้าเขาเบาเป็นแบบ เป็นผ้าล่มอะเป็นเขาเรียกผ้าอะไรวะ มันเบาแล้วมันก็ ใส่แล้วคิดว่ามันน่าจะอุ่นนะ <laughs> นี่ นะคะ มันยาวเลยเข่าคือเหมือนเรามีผ้าห่มออกจากบ้านอะอารมณ์ประมาณ เราใช้ผ้าห่ม <laughs> อารมณ์เหมือนใส่แล้วเหมือนเรามีผ้าห่มใส่ผ้าห่มออกจากบ้านแบบมีผ้าห่มออกคุมเราออกนอกบ้านอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยแล้วมันเบาชอบตรงที่แบบ ที่มันเบาอ่ะมันไม่หนักเหมือนพวกโค้ทผ้าวูหรืออะไรแบบตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,299 โคน มาต่อกันนะคะต่ออะไร ไม้แขวนเสื้อ คือแบบดูแบบว่า ดูหรูหราหรูหรา หรูหรามากนะคะหรูหรามากนะคะแบบว่าวิงวิงนะคะแต่เอามา5อันอันละ10โคน5อันก็50แล้วก็แบบนี้เป็นแบบไม้3อัน14โคน เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเอาแบบอันไม่สวยไม่สวยอะออกไปอะไร ดู ต่อจ้า อันนี้ก็จะเป็น สำหรับโต๊ะเครื่องแป้ง39โคน จริงๆนะถ้าอยู่ตามโอเลี้ยงหรือร้านอื่นน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ250 259อะไรเงี้ยอันนี้ปลากระป๋องนะคะ จำราคาไม่ได้ว่า อยู่ที่เท่าไหร่ขอดูราคาก่อน อันนี้อยู่ที่ราคา74โคน75โคนนะคะ8อัน เอามาแบบซื้อมาไว้ทำน้ำยาขนมจีนต่อไปนี้ก็คือหมดแล้วนะก็จะมีแต่ของกินของใช้ อันนี้ก็เป็นซอสนะคะกล่องนี้น่าจะอยู่ที่18โคน ในนี้มี6ซองกาแฟ ห่อละ32ราคาดี ถ้าเป็นเลคเคอร์ถ้าเป็นซื้อที่ซูเปอร์ที่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ49 52 53นี่แหละถ้าจำไม่ผิดช้อน ซื้อช้อนมาทำไม ทุกคนอาจจะสงสัย เพราะว่าที่ทำงานดิฉันแย่งช้อนกินข้าวกันค่ะดิฉันก็เลยตัดสินใจซื้อมาค่ะ5อันอันละ6โคน6 5 30ถุงขยะทุกคน <laughs> ที่สวีเดนนี้ก็ต้องซื้อถุงขยะแพ็คละ9หรือ7นี่แหละจำไม่ได้7โคนคือราคาถูกมากนะเพราะปกติซื้อที่ซูเปอร์ จะแพงกว่านี้มากอะน้ำผลไม้ขวดละ14ที่เนี่ยที่ซูเปอร์แถวบ้านเนี่ยยี่ห้อนี้ ขายอยู่ที่ประมาณ25ถึง29แล้วแต่ช่วงราคา อันนี้ก็เบียร์ขิงแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ฟรีราคาอยู่ที่9โคน10โคนอ่ะ คือดี ถ้าอยู่ในซูเปอร์แถวบ้านก็ราคาอยู่ที่ประมาณ14 15เนี่ยถ้าจำไม่ผิด น้ำปลาทิพรสก็มาค่ะทุกคนขวดละ9ขวดละ10เห็นขวดเล็กน่ารักดีก็เลย มันน่าจะถูกนะอันนี้ก็ไม่รู้เห็นเป็นน้ำปลาก็เลยซื้อมาอ่ะต่อ นมข้น ราคาดี16โคน16โคน คือแบบ ที่ซูเปอร์แถวบ้าน22โคนจ้ะ ถูกกว่าถูกไปประมาณ6โคนอันนี้คือไส้กรอกกินละ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ30จำไม่ได้ขอดูอุ้ย ขยำฉันขยำใบเสร็จทิ้ง Oh my god ก็อยู่ที่37โครน คือถูกนะอยู่ไปเกิดนี่ขายประมาณ50กว่านะจ๊ะทุกคน มันหมดอายุ4เดือน11นู่นเดือนหน้าจ้ะ อ่ะมาต่อ โคโรนาเบียร์ อันนี้น่าจะแอลกอฮอล์ฟรีหรือเปล่าอ๋อไม่ 3.2 แอลกอฮอล์ 3.2% ซื้อมาชิมนะคะอันนี้ขวดละ9โคน10อ่ะตีไป10โคนขวดละ10โคน ได้ซื้อมา2ขวด อันนี้ก็เบียร์ขิงนะคะเบียร์ขิงได้มา3ขวดนะคะเบียร์ อันนี้เบียร์สำหรับคุณสามีนะคะ6กระป๋อง อยู่ที่52โครนนะคะตัวนี้6กระป๋อง 3.5% นะคะแอลกอฮอล์ 3.5% มาสุดท้ายเบียร์6กระป๋อง ราคาอยู่ที่17โครนนะคะตัวนี้แอลกอฮอล์อยู่ที่ 2.8 17 โครนคือแบบ ถูกขนาดนี้เลยเหรอ ตกกระป๋องละเท่าไหร่เนี่ยเบียร์ ทำไมถูก ก็เลยจัดมาอีก1แพ็คนะคะอันนี้ก็เป็นของฝากของคุณสามีเพราะวันนี้เราไม่ได้ไปกับคุณสามีคุณสามีไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็ รีวิวเปิดถุงช้อปปิ้งคลิปนี้คลิปไปเที่ยวไปช้อปปิ้งห้างที่ใหญ่ที่สุด ที่ของถูกที่สุดในสวีเดนก็จบลงแล้วนะคะ จริงๆห้างนี้นะคะ มันก็มีทั้งของที่ราคาถูกถูกจริงๆ และของที่ราคาแบบราคาเหมือนซูเปอร์แถวบ้านราคาเหมือนแบรนด์อื่น ก็มีราคาใกล้เคียงกัน คือก็ไม่ได้ถูกกว่ากันมาก แต่ว่า ตรงเนี้ยที่มันไปที่มันดังก็คือมันเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ แบบ ที่ใหญ่มากแล้วคนทั่วสารทิศในสวีเดนก็ ไปรวมกันที่นี่คือแบบเข็นรถเข็นนี่แบบชนกันนะคะ แล้วก็มันก็ อยากจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเหมือนกัน แต่คือ คนมันเยอะนะเพื่อนๆ คือคนมันเยอะ แล้วแบบเราก็เกรงใจเขาฝรั่งก็เดินเข็นรถเข็นแบบ ชนกันบ้างนู่นนี่กันบ้าง ลองเสื้อก็แบบยืนลองเสื้ออยู่ก็แบบเหมือนแย่งกระจกกันนู่นนี่นั่นก็เลยแบบ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนเราจะไปถ่ายเอาความส่วนตัวของเขาก็เลย พอกลับมาบ้านก็เลยมาทำเปิดถุงช้อปปิ้งต่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย